สวัสดีครับพี่น้องชาวโลก ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่องยิปซีสะท้านแมจิก วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 5 ครับ จะเปิดสถานการณ์ ของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ วันที่ 5 ถึงที่ 11 มกราคม จะเป็นเช่นไรแล้วก็มาดูกันนะ <laughs> 10 ใบครับ 1 2 3 ออกสิ 4 5 6 7 8 ใบเดียว 9 5 10 มาอะไรเนี่ยอยากออกมาเหลือเกินความรักดีๆ มาดูกันครับว่า จะเป็นยังไงครับ จะดิ้นดิ เบอร์แรกตัวสำคัญครับ 8 ถ้วย เบื่อหน่ายมากแล้ว ไม่อยากอยู่แล้ว อยู่แล้วแม่งเซ็ง หันหลังหนีหนี้สินนะหนีไม่พ้นหรอก <laughs> 3 ดาบโรคหัวใจลุมเล้า โรคหัวใจโรคหลายใจหรือเปล่า ควีนถ้วย ทั้งประการไม่ค่อยดีนะความรักอะ คิงถ้วย ขึ้นหน่อย คิงถ้วย 3 เหรียญ 4 ดาบ เลิฟเวอร์ แจ็คดาบ แล้วก็ ปิ้ว โผล่ขึ้นทั้งแจ็คทั้งควีนเหรียญเลย การเงินไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับดูจากสารภาพนี้นะครับสารรูปเนี่ยครับ1 2 3เป็นการเงินที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ แจ็คเหรียญเนี่ยมันส่วนมากเป็นการเงินกู้ยืมในระบบนะ บริษัทเงินทุนธนาคารแหล่งเงินกู้ทั้งหลายเนี่ยก็คือแจ็คนักบัญชีก็ใช่นะ มีภาพใหญ่อยู่ใบเดียวคือเพื่อไพ่เลเวอร์ แสดงว่าปัญหาความรักคุณหนักแล้วล่ะ อาการ อะไรอ่ะ จะไปพูดถึงขนาดนั้นเลย เลเวอร์มันจะได้ความรักก็แปลว่ารักซ้อนรัก อะไรอ่ะแอบแอบซุกซุกซ่อนซ่อนลุ่มหลงใน อะไรก็แล้วแต่ มันซ้อนแน่ๆไม่ใช่เดียวๆแน่ๆ มันยังหมายถึงอะไรบางอย่างที่มันคาราคาซังมันไม่จบเนี่ย ใบแรกมันก็ออกมาแนวนั้นแล้วครับ เลเวอร์มันก็ให้โชคเรื่องการงานเพราะมันเป็นไพ่ใหญ่นะครับ ความสวยความงามอะไรที่มันชวนให้ลุ่มหลงชวนให้มีเสน่ห์น่ามองนั่นแหละครับ ทีนี้มาดู เรื่องการงานก่อนนะครับ การงานก็ดูจากไพ่ไม้เท้าแล้ว อยู่นี่หมดเลยเนี่ยไม่ได้หยิบออกมา <coughs> ถ้ามันเป็นถ้วยเนี่ย มันก็หมายถึงว่า สถานการณ์คุณไม่บวกไม่ลบแต่ดูความหมายของถ้วยดูความหมายของไพ่8ถ้วยอ่ะเนี่ยเขาเดินหันหลังออกแล้วเนี่ย คือมันเบื่อ ไม่ทำก็ไม่ได้ถ้าทำแล้วก็โคตรอึดอัดอะไรประมาณแบบนั้นนะครับ การงานการเงินหมุนเวียน ใจร้อนห้าวระห่ำเก็บตัว น่าชื่นอกตรม คอยหนุนคอยช่วยเหลือ เรื่องการงานคุณจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่นะครับเพียงแต่ว่าคุณดื้อคุณใจร้อนไปหรือเปล่าหรือว่าคุณจำแต่ภาพเดิมๆมาหรือเปล่านะครับ ปีใหม่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรใหม่หรอกจริงๆมันเปลี่ยนได้ทุกวันแหละครับไม่ต้องปีใหม่ปีเก่าของนั้นนะครับ เรื่องการงานมันก็คงไม่เด่นนะครับมันก็มีแต่มันไม่เด่นเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นไพ่ไม้เท้าให้ชัดเจนนะครับ ก็อย่างว่าครับคนเราทำอะไรเหมือนเดิมเรื่อยๆไม่เคยเปลี่ยนเนี่ยยังไงมันก็เท่าเดิมอะชีวิตถ้ามันดีก็ดีเท่าเดิมนั้นห่วยก็ห่วยเหมือนเดิมอาจจะห่วยกว่าเดิมด้วยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องการเงินนะครับสามเหรียญเนี่ยการเงินไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าสามเหรียญมันเป็นการเงินที่ไม่ใช่เงินจากรายได้ประจำนะครับมันเป็นการเงินจากอะไรอะ ทำจากรายได้พิเศษนะครับทำอะไรที่เป็น งาน 3 วัน 5 วันอะไรเงี้ยงานที่ ออก จัดแสดงสินค้าออกไปเป็นประชาสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ครับจากความสามารถพิเศษของเราครับ ก็เหมือนอย่างผมนี่แหละคล้ายๆผมก็ งานเหมือนไม่ได้ทำงานอ่ะได้พูดได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นงานที่ผมชอบผมรักครับ อย่างที่ว่า3เหรียญน่ะ เงินน่ะบางทีผมก็ได้ค่าครูเป็นพันบางทีวันดึงผมดูได้เป็นหมื่นก็มี นานมากนะเป็นหมื่นอ่ะ ตอนนี้ไม่มีลูกค้าสักคน <laughs> อันนี้คือการเงินเป็นแบบนี้ส่วนการเงินแจ็คเหรียญมันไม่ให้กู้ยืม ควีนเหรียญนะมันเป็นไพ่ของ คนที่มีเงินจับจ่ายใช้สอยไม่ได้ลำบากนะครับ ก็แสดงว่าเรื่องการเงินคุณไม่ได้ลำบากหรอกถึงคุณมีหนี้สินที่หมุนเวียนก็หมุนเวียนคุณได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับต่อมาเรื่องของความรักนะครับความรักก็เนี่ย3ดาบมือที่3เข้ามาแล้ว8ถ้วยนี่คือหันหลังออกจากความรักและเบื่อเบื่อซึ่งจริงๆรักกัน มากๆอยู่กันบ่อยๆเยอะๆบางทีมันก็เบื่อบางทีมันก็ น่ารำคาญ <laughs> ไม่มีก็เหงาแต่มีก็รำคาญมันจะออกงานนะเบื่อๆอยากๆนะครับเนี่ยแล้วก็ไพ่รักซ้อนขึ้นมานะครับไพ่3ดาบบุคคลที่3นะครับคุณอาจจะจับได้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายคุณอาจจะจับได้แต่คุณพูดไม่ได้ คุณตัดใจไม่ได้ก็เลือกเดินหันหลังออกมาหันหลังออกมา แต่แปดถ้วยนี่มันไม่ได้หมายถึงว่าเลิกลานะครับหรือขาดกันนะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นในสิ่งขนาดนั้น มันแค่แบบ อยู่ห่างๆกันซะบ้างก็ดีนะชีวิตเราอ่ะประมาณนั้นนะครับเขาจะคิดแบบนั้นนะครับ ปัญหาคือ คุณเก็บความทุกข์เก็บความ อะไรอะ ทุกข์ระทมอ่ะคุณเก็บไว้อยู่คนเดียวเนี่ยเก็บตัวด้วยก้มหน้ารับกรรมรับเวรรับเวรรับกรรมอะไรนี่ด้วยนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นผู้หญิงคบซ้อน ตายพูดซะดูดีคบซ้อนมีชู้แล้วกัน <laughs> เอ้ยอย่าโกรธผมนะผมพูดภาษาไทยตรงๆ เนี่ยแจ็คดาบเนี่ยสามดาบเนี่ย คือ แล้วแจ็คถ้วยอ่ะไอ้แจ็คเหรียญเนี่ย แล้วผู้หญิงถือถ้วยเนี่ย ผมว่าผู้หญิงเป็นฝ่ายกระทำนะถูกกระทำนะคนพฤหัสนะ อาจเป็นผู้ชายก็ได้แต่ไพ่มันออกไปแนวผู้หญิงเพราะมีผู้ชายไพ่ผู้ชายสองคนสามคนด้วยซ้ำไปเนี่ย ทั้งแจ็คทั้งควีนเอ้ยทั้งคิงทั้งนี่ก็แจ็คอีก นี่ก็ควีนอีก ควีนก็มีสองตัวนะครับเป็นไพ่ตัวบุคคลเป็นผู้หญิงผู้ชายชัดเจน เป็นทั้งคู่อ่ะผมว่าเป็นทั้งคู่อ่ะ คือผมว่าเรื่องพวกนี้มันคงไม่ได้เพิ่งเกิดหรอกมันคงเกิดมา นานระยะหนึ่งแล้วครับเรื่องความรักที่มัน เหมือนไม่ค่อยลงตัวนะครับ มันอยู่ที่ว่าเป้าหมายครับเป้าหมายคุณอะไรอะคุณมีความรักไปเพื่ออะไรคุณคบกันไปเพื่ออะไรคุณแต่งงานคุณอยู่กินกันไปเพื่ออะไรครับมันไม่ชัดตั้งแต่แรกอะครับมันเป็นความลุ่มหลงเป็นความตอนนี้ผมก็มีอยู่นะครับมีลูกค้าที่แบบ ฝ่ายชายก็เยอะคบเยอะฝ่ายหญิงก็มึงทำได้กูก็ทำได้แล้วเป็นไงครับ มันจะได้อะไรขึ้นมาครับผมก็ถามตรงๆว่าตอนที่คุณหลงคุณรักกันคุณจีบกันคุณชอบพอกันก่อนนั้นคุณมีความคิดอะไรคุณเป้าหมายเรื่องอะไรกันหรือเปล่า มันแทบไม่มีอะครับแทบไม่มีก็คบไปเพราะว่า ต่างคนต่างเหงาอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วสุดท้ายเป็นไงครับสุดท้ายก็ มาตั้งกฎให้กันต่างคนต่างอึดอัดเพราะต่างคนต่างอึดอัดมันก็ น่าเบื่อ อยากจะเลิกก็เลิกไม่ได้แต่นี้มันมีมือที่สามบุคคลที่สามเข้ามาบุคคลที่สามอาจจะเป็นคิงถ้วยเนี่ยคิงถ้วยก็คือ ปลอบโยนปลอบใจ ไม่ยุใครเลิกกันหรอก ส่วนผม หน้าที่ผมก็ไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะบอกให้ใครเลิกกันเนี่ย มันเป็นกฎเหล็กอะครับกฎเหล็กของ อะไรอะของอาชีพโหราศาสตร์นะครับแล้วก็ อีกอย่างนึงกฎเหล็กมากก็คือว่า รู้ว่าใครจะตายเวลาไหนยังไงก็พูดไม่ได้ครับนะครับ เพราะว่ามันเป็นการชี้นำแล้วมันจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขาไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราชี้ดีก็ดีถ้าเราชี้ไม่ดีเราก็ติดกรรมหนักนะครับ วิถีชีวิตเขาเปลี่ยนแล้วเดือดร้อน นะครับ ความรักก็ใจเย็นๆกันครับคุยด้วยเหตุด้วยผลถ้ามันอยู่ไม่ได้ก็แยกกันอยู่สักระยะหนึ่งนะครับไม่ต้องเจอหน้ากันบ่อยไม่ต้องมาหวานจ่าหวานเจี๊ยบอะไรกันมากมายนะครับ ผมว่าพวกคุณรู้กันดีอยู่แล้วครับคุณมีความรักกันไปเพื่ออะไรผมว่าทุกคนน่าจะรู้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายแล้วอะ ปัญหาที่มันเกิดแล้วมันสะสมมันไม่ยอมมันแก้ไม่จบมันแก้ไม่หายทีอะ มันเกิดจากว่าสาเหตุก็คือว่า เมื่อคุณมีปัญหาปุ๊บอะคุณไม่แก้เลยคุณปล่อยผ่านคุณบอกช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันเถอะเดี๋ยวก็ดีเอ้ยดีช่างมันเถอะอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วว่าปัญหามันสะสมมันกลายเป็น ปัญหาก้อนใหญ่ขึ้นมามันใหญ่ขึ้นมาปุ๊บมันก็แก้ยากใช่ไหมครับแก้ยากก็ทำไงอะตอนนี้มันก็เนี่ยมีปัญหาเนี่ยคาราคาซัง ฝ่ายผู้ชายนี่ก็ใจร้อนแล้วนะ จริงๆมันก็ใจร้อนทั้งนั้นแหละสามดาบก็ขึ้น ผู้หญิงดูใจเย็นนะครับดูจากภาพผู้หญิงใจเย็นไอ้ผู้ชายนี้ก็คบเพื่อผลประโยชน์รักเพื่อผลประโยชน์นะอันนี้ก็ กูไม่รู้กูไม่สนวิธีการกูจะเอา <laughs> กูจะทำอย่างที่กูต้องการ สี่ดาวที่เก็บตัว ภาพรวมของความรักก็คือรักครึ่งครึ่งกลางๆเบื่อเบื่ออยากอยากจะเลิกก็ไม่เลิก อ่ะ มีนี่คนพฤหัสผมรู้จักคนวันพฤหัส รู้สถานการณ์ความรักเขาอยู่เขาเป็นอย่างนั้นนะครับ และส่วนมากเนี่ยถ้าขึ้น3ดาวก็มักจะหูเบาเชื่อคำคนง่ายอ่อนไหวกับเรื่องคำพูดหรืออะไรเงี้ยบอกเฮ้ย กูเคยเห็นแฟนมึงแบบซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เนี่ยแบบ อุ้ยแม่งใครวะ ยิงแม่งเลย ไอ้เหี้ยยังฟังไม่จบเลยเขาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์วินเพื่อจะไปซื้อกับข้าวเปล่า ฟังไม่จบก็ใส่แล้วมันก็จี๊ดแล้วมันก็จี๊ดขึ้นแหละนั่นแหละครับ3ดาบนะครับแจ็คดาบนะครับ เฮ้ยเอาอารมณ์เข้าหากันน่ะเอาอารมณ์เข้ามาตีกันน่ะ มันก็ได้แต่อะไรอ่ะมันก็ได้แต่ ความทุกข์อ่ะมันไม่ได้ช่วยได้แก้ปัญหาแล้วความใช้อารมณ์ความรุนแรงเข้าหากันมันช่วยแก้ปัญหาช่วยทำให้ปัญหามันใหญ่มากกว่านะครับ อ่ะต่อมาเรื่องสุขภาพนะครับ8ถ้วยก็ใกล้ซึมเศร้าแล้วนะควีนถ้วยก็ใกล้แล้ว4ดาบนี่หลังเรื่องกระดูกนะครับ3ดาบนี่โรคหัวใจโรคความดันโรคปอดนะครับ นอกนั้น ปัญหาสุขภาพเรื่องอื่นยังไม่เห็นนะครับอย่าง เป็นปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับทางเพศสัมพันธ์กับ อวัยวะเพศเครื่องเพศนะครับเนี่ยตัวเนี้ยเลเวอร์นะครับ บางทีก็ สวยอยู่แล้วอะก็ยังไม่คิดว่าไม่สวยก็ไปทำอะไรเพิ่มทำอะไรเติมนั่นแหละก็ใช่ปัญหา สุขภาพได้อีก <coughs> ก็ไม่ถือว่าร้ายแรงนะครับสุขภาพไม่ได้ร้ายแรงไม่ได้เป็นอุบัติเหตุไม่ได้เป็นฉับพลันขนาดนั้นแต่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับความรักก็ ใจเย็นใช้สติกันนะครับ ข้อดีที่มีกันมาที่คบกันมามันมีอยู่ก็จำข้อดีมากไม่ใช่จำแต่ข้อเสีย ถูกไหมครับ กว่าจะรักกันได้ ถ้ามันง่ายมันก็เลิกง่ายมันเป็นสถิติถ้ารักกันยากมันก็จะเลิกยากมันก็คือสถิติ ไปนึกดูเองนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสตั้งแต่วันนี้วันที่5นะครับจนถึงวันที่11มกราคม2566ครับจะประมาณนี้ใครมีปัญหา ไม่ได้หาเรื่องนะ <laughs> ใครมี <coughs> อะไรที่มันคับข้องใจ มันหาทางออกไม่ได้ <coughs> ก็ ผมก็ยินดีนะครับที่ปรึกษาให้นะครับ พูดมันสามชาติถึงไม่มีใครคอมเมนต์ <laughs> จ้างมันเถอะ ผมคิดอย่างเดียวว่าผมก็ได้ทำอะไร ก่อนที่ผมจะจากโลกนี้ไป ผมได้ ฝังไว้ใน YouTube คนเห็นทั้งโลกอย่างน้อยผมก็ได้ทำความสำเร็จ คุณต้องการความสำเร็จ คุณก็ต้องทำอะไรที่มันเยอะขึ้นกว่าปกติอีก1เท่าหรือ2เท่านะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมมานะครับจนถึงนาทีนี้นะครับ หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขนะครับตามสถานการณ์และสถานภาพที่เป็นอยู่นะครับ รักตัวเองมากๆดูแลตัวเองดีๆนะครับอะไรที่มันทำให้เราเกิดทุกข์ทำให้เราอึดอัดนะ ถอยได้ก็ถอยข้ามได้ก็ข้ามไปนะครับ ชีวิตเราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะรับแต่ความทุกข์เพื่อจะเป็นหนี้เพื่อที่จะ ไม่พอกินไม่พอใช้ต้องดิ้นรนถีบ ตัวเองอะไรนักหนาขนาดนั้นนะครับชีวิตมันมีทุกมุมครับ สุดท้ายแล้วก็คือจิตใจเรานะครับเป็นคนกำหนดนะครับการสู้กับใจตัวเองอ่ะมันเหนื่อย หรือมันยาก แต่ถ้ามันชนะแล้วอ่ะมันก็ชัยโยโหหิ้วครับ คุณชนะใจตัวเองได้คุณชนะทุกอย่างในโลกนี้ได้ไม่ยากเลยครับครับ อ่ะนะครับก็ขอบคุณครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันให้กันแล้วก็ ถึงไม่มีใครกดเพิ่มผมก็ทำผมอยู่ดีแหละ <laughs> แต่ถ้าเห็นในสิ่งที่ดีที่ผมทำก็ <coughs> ช่วยหน่อยนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ดูให้จบนะครับจะเห็นเป็นภาพแล้วดูไม่จบอย่าไปตัดสินอะไรที่มันยังไม่จบเรื่องจบราวนะครับ เพราะว่า บางทีมันก็ไม่คุ้มอะครับการที่เราใจร้อนอย่างนั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับในเวลาต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ